Happy Morning เป็นรายการทั่วไป
เหมาะสำหรับคุณผู้ชมทุกวัยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Happy
Happy Morning ค่ะ
ค่ะแหมเช้าวันเสาร์แบบนี้นะคะคุณผู้ชมเจอเมย์และเอมมี่เป็นประจำเลย
ใช่ค่ะ แต่วันนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปไหนไปชมไฮไลท์กันก่อนค่ะ
ผูกปนไปเพื่อจะให้มันเป็นเหมือนตาข้างหนึ่งเลยอะ
เหลือแต่ของน้องโมที่ดูเป็นกุลสตรีมากเลยค่ะ
Croque Monsieur จะเป็นแซนด์วิชแฮมชีสสไตล์ฝรั่งเศส ข้างในมี melt cheese และข้างบนก็จะมี melt cheese ด้วย
ขนมปังเหมือนพวกอบเนยอบชีสเนาะ
กิจกรรมดีร้านเด็ดวันนี้นะคะ หวังว่าเราคงจะพาคุณผู้ชมไปที่ที่ถูกใจมากๆเลยค่ะ
ใช่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณผู้ชมทำอะไรนะคะมีความสุขก็ทำมันเต็มที่ไปเลย
แต่ตอนนี้นะคะเราไปพบกับเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับรถกับสาวสวยพิต้ากันเลยค่ะ
ช่วง Simple Trip by Isuzu
สวัสดีค่ะพบกับช่วง Simple Tips by Isuzu กับพิตต้านะคะแต่อยากทราบค่ะว่าถ้าเกิดยางรถเราเนี่ยนะคะ จะต้องเติมไนโตรเจน แต่ว่าถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินนะคะ ยางรถเนี่ยแบนลงมา แล้วเราเข้าปั๊มแต่ว่าไม่มีไนโตรเจนให้เติมเนี่ยนะคะ เราสามารถเติมลมธรรมดาเข้าไปเลยได้หรือเปล่า
ได้ครับ ในกรณีที่เราใช้รถไปนานๆใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดว่าจะยางรั่วไม่รั่วก็ได้ สามารถที่จะเติมผสมผสานกันได้ เนื่องจากว่าการที่เราเติมลมเข้าไปคือการทำให้ยางเกิดการขยายตัว ทีนี้ข้อดีของไนโตรเจนก็เพียงแต่ว่าช่วยรักษาหรือว่าช่วยที่จะทำให้การที่จะเพิ่มอุณหภูมิความร้อนในขณะที่รถวิ่งไปข้างหน้าเนี่ยเพิ่มทีละช้าๆ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าเป็นความสบายใจของผู้บริโภคนะครับ ก็ลองคิดอย่างนี้ก็ได้ครับว่าตั้งเป้าไว้ทุกๆ 6 เดือนก็ได้ครับ เข้าไปที่ร้านค้าแล้วก็ใส่ลมยางแบบไนโตรเจนเข้าไปใหม่ทั้ง 4 เส้น แต่ทั้งหมดตรงนี้ย้ำนะครับว่าเติมผสมกันได้
สนับสนุนโดยรุ่นพิเศษ m ิ 7 Choice Your Way Your Choice
ช่วง Happy News Happy News วันนี้จะพามางานเปิดตัวช็อปมิริล่าสาขา 2 ของหนึ่งในพิธีกรของรายการ Happy Morning ของเราค่ะ ภายในงานมีเหล่าเพื่อนสนิทพร้อมทั้งเซเลบต่างร่วมใจกันมาแสดงความยินดี นอกจากจะเป็นงานเปิดตัวแบรนด์เสื้อผ้าเมซอนมิริล่าคอลเลกชันใหม่ล่าสุดของเอมมี่มรกตแล้ว เรายังได้เห็นถึงความสำเร็จอีกก้าวหนึ่งของพิธีกรสาวของเราอีกด้วยนะคะ
ก็เป็นวัน Grand Opening นะคะของเมซองมีล่านะคะ เป็นแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งนะคะ ในเครือมีลีล่าค่ะ ก็เป็นคอลเลกชันแรกของมีลีล่าแล้วก็ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแล้วกันนะคะ
ทางรายการ Happy Morning ต้องขอแสดงความยินดีกับพิธีกรสาวคุณเอมมี่อีกครั้งด้วยนะคะ และคราวหน้า Happy News จะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตข่าวคราวงานดีๆที่ไหน อย่าลืมติดตามกันนะคะ
น่ารัก ดูเป็นแบบว่าหมีแบบหน้าหนาว
ก็จะมาเริ่มที่ตาก่อนนะคะ
สนับสนุนโดย ยาหม่องน้ำตราถ้วยทองไปไหนไปด้วยช่วยบรรเทา ถั่วมะลิหม่องตราเจดีคู่
ช่วง Green Idea โดยปตท.
กล่องกระดาษทิชชู่นั้นถูกใช้ในทุกหนทุกแห่งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในบ้านหรือว่าในรถนะคะ เมื่อใช้เสร็จแล้วกล่องเปล่าเราก็มักจะโยนทิ้งไปให้กลายเป็นขยะค่ะ แต่คุณผู้ชมคะนับจากนี้ต่อไปมาใช้ประโยชน์จากกล่องใบนี้ให้ได้มากที่สุดนะคะ คุณผู้ชมอาจจะนำกล่องนี้จัดใส่สิ่งของนะคะ โดยแยกประเภทสิ่งของไว้ เพราะกล่องเมื่อกระดาษทิชชู่หมดแล้ว ยังมีสภาพที่ดีอยู่ค่ะ ยังคงแข็งและใช้งานได้ดีนะคะ คุณผู้ชมอาจจะตัดนะคะ และพับเก็บให้เรียบร้อย ก็ใส่สิ่งของได้ นอกจากนี้อาจจะนำไปประดิษฐ์เป็นของเล่นสำหรับเด็กๆค่ะ และแน่นอนที่สุดวิธีที่ยอดฮิตทั่วโลกค่ะ ก็คือการนำกล่องกระดาษทิชชู่นี้มาเก็บถุงพลาสติก และจะสามารถใช้ถุงพลาสติกได้อย่างสะดวกค่ะ และในขณะเดียวกันนะคะ ก็ใช้ประโยชน์จากกล่องกระดาษได้อย่างมากที่สุดด้วยค่ะ
สนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืน
ช่วง Happy Time
วันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปทำอะไรที่หวานๆน่ารักน่ารักเหมาะกับเราสองคนมากเลย
ไอ้จริงเหรอ
จริงค่ะพี่เมย์แต่จะเป็นอะไรนั้นเราไปชมข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปค่ะ
ตอนนี้นะคะมี่กับพี่เมย์นะคะก็เข้ามาอยู่ในร้าน The Country Craft แล้วโหพี่เมย์ตื่นตาตื่นใจอ่ะ
ใช่แล้ว ร้านน่ารัก
น่ารัก
เนาะดูแบบว่าตกแต่งแบบสไตล์วินเทจตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กับเจ้าของร้านด้วยนะคะ
ค่ะ
คุณปิยนุชนะคะสโรบลค่ะสวัสดี
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ พี่นุชคะอยากจะถามที่มาที่ไปของแบบว่าการตั้ง
อืม
The Country Craft ขึ้นมายังไงเอ่ย
อืม
ค่ะก็เป็นที่เราชอบอะค่ะ
อืม
คือชอบสะสมชอบดูของที่เป็น Vintage แล้วก็ชอบทำงานคราฟต์ชอบเย็บปักถักร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของทุกชิ้นเนี่ยของที่ร้านเนี่ยเป็นแบบ handmade หมดไหมคะทำมือหมดเลยป่ะคะ
ค่ะประมาณสัก 80-90% นะคะที่เราจะทำเองแต่เราก็มีบางอย่างที่เราชอบเรา import เข้ามาก็มีอะค่ะแต่ส่วนมากก็จะเน้นอยากให้เป็นงานที่เป็นงานฝีมืออะค่ะแต่วันนี้เราก็จะลองทำเรื่องตุ๊กตาดูคืออันนี้เนี่ยเราประกอบร่างมาให้ก่อนนะคะเพื่อจะให้มันง่ายขึ้นแต่ที่อยากจะให้เริ่มทำก็คือเป็นพวกชุดอะค่ะชุดของเขาซึ่ง
อืม
เสื้อผ้า
จะทำง่ายๆไม่ยากนักอะค่ะ ติดปมได้เลยค่ะ ใส่กางเกงก่อนค่ะ
อันนี้คือสวมเสื้อเลยใช่ไหมคะ
อันนี้สวมเสื้อได้เลยค่ะ
ตัวตุ๊กตานี่ทำเองด้วยไหมคะเนี่ย
ค่ะเราทำเองค่ะเย็บเองค่ะ
อุ๊ย อยากทำอ่ะ น่ารัก ดูเป็นแบบว่าหมีแบบหน้าหนาว
ก็จะมาเริ่มที่ตาก่อนนะคะ คุณเอมี่ใส่หมวกก่อนก็ได้นะคะ
ใส่หมวก
ได้แล้วค่ะ
สวยจัง
จมูก
อันนี้ก็ได้ ตุ๊กตาหมีหน้าตาน่ารักหนึ่งตัว ค่ะ <laughs> ถ้ามีเวลา ก็จะสอยตรงนี้หน่อยได้ค่ะ
เย้
เหลือแต่ของน้องโมที่ยัง
แต่ว่าน้องต้องปัดแก้มก่อนแต่งหน้าให้น้อง
ปัดแก้มให้น้องหน่อย
ค่ะ
นี่
<laughs> น่ารักค่ะ
ยังไงให้พี่นุชฝากที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรให้กับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ได้ค่ะก็บ้านเลขที่ 30 นะคะ สุขุมวิทซอย 26 ค่ะ เป็นร้านชื่อ The Country Craft ร้านจะสีเหลืองนะคะ แล้วก็เบอร์โทรเนี่ย 026614433 ค่ะ
เปิดปิดกี่โมงคะ
10 โมงเช้าถึงทุ่มหนึ่งค่ะ
โอเค
ต้องขอบคุณพี่นุชมากๆเลยนะคะ
ยินดีค่ะ ยินดีมากค่ะ
นี่งั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ เบรกหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปทานอะไรอร่อยๆกันค่ะพักสักครู่ค่ะ
คุโรบุตะ เป็น pork chop คุโรบุตะเป็นหมูดำอะครับย่างแล้วก็เสิร์ฟกับซอส apple jelly
ทั้งหวานเปรี้ยว
มันไม่เลี่ยน
สนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืน เตาแก๊สและเครื่องดูดควัน Lucky Flame จุดประกายความสุขทุกครัวเรือน
คุณผู้ชมคะหลายครั้งนะคะที่รายการของเรานะคะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษานอกโรงเรียนนะคะในการจัดตั้งศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนนะคะอาเซียนให้ชมกัน
นะคะวันนี้นะคะเราก็จะพาคุณผู้ชมไปดูความพร้อมนะคะของศูนย์อาเซียนศึกษาที่กรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะไปชมกันเลยค่ะ
ช่วง Happy Learning
สำหรับศูนย์อาเซียนศึกษากรุงเทพมหานคร ถือเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ทางกศน.ได้จัดให้มีการเปิดเพื่อรับสมัครผู้ที่สนใจในการเรียนภาษาต่างๆ
ขวาเขาเรียกว่า right left left right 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 left left
กูจ้วบ่า
他说给我们自由，自由了解吗？
我爱你有几分？我的情也真。
โดยศูนย์อาเซียนศึกษากรุงเทพมหานครนี้ มีหลักสูตรการสอนภาษาที่สำคัญให้กับคนในพื้นที่และผู้ที่สนใจถึง 3 ภาษาด้วยกัน ได้แก่ หลักสูตรภาษาอังกฤษที่สามารถศึกษาได้ที่กศนเขตปทุมวัน ภาษาพม่าสามารถศึกษาได้ที่กศนเขตบางบอน และภาษาจีน สามารถศึกษาได้ที่กศนเขตห้วยขวาง โดยการเรียนการสอนนั้นจะมุ่งเน้นความสามารถทักษะด้านภาษาจากอาจารย์เจ้าของภาษาโดยตรง และสำหรับผู้ที่ไม่มีทักษะด้านภาษาเลยก็ยังสามารถเข้ารับการสอนได้ เนื่องจากมีการสอนภาษาขั้นพื้นฐาน ภาษาเบื้องต้นจนถึงขั้นสูงค่ะ
ศูนย์อาเซียนศึกษาสำนักงานกรุงเทพมหานคร ได้จัดตั้งขึ้นที่กศนแขวงห้วยขวาง ซึ่งเราได้รับมอบหมายให้ดำเนินการสอนในเรื่องของภาษาเพื่อพัฒนาศักยภาพใน 3 ภาษาด้วยกัน ได้แก่ภาษาจีน ภาษาอังกฤษ และภาษาพม่า แต่เนื่องจากว่ากรุงเทพมหานครนี้เป็นพื้นที่กว้าง ท่านผอ.วีรกุลอรัญญนาคจึงได้มอบหมายนโยบายให้ทั้ง 50 เขตนะครับสอนภาษาอาเซียนให้กับกลุ่ม เป้าหมายที่มีความสนใจ ดังนั้นนะครับจึงขอเชิญชวนทุกท่านนะครับที่มีความสนใจที่อยากจะเรียนรู้ภาษา ก็สามารถที่จะติดต่อและสามารถที่จะลงเรียนภาษาต่างๆ เพื่อให้ก้าวทันสู่การเข้าสู่ประเทศอาเซียนได้นะครับ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ
สนับสนุนโดยสำนักงานกศน กศนคือการศึกษาตลอดชีวิต
ช่วง Happy Variety
เอมี่เดี๋ยวพี่จะพาเอมี่ไปดูดวงจันทร์ใกล้ๆดีป่ะ
อุ้ยพี่เมย์ไปที่ไหนอะคะ
นี่ไม่ใกล้ไม่ไกลจริงๆแล้วที่นี่นี่นะมันก็คือแบบว่าไม่ใช่ดวงจันทร์ที่อยู่ข้างบนอย่างนั้นแต่ว่าเป็นร้านอาหารที่เกี่ยวข้องกับดวงจันทร์
อ๋อดวงจันทร์ โอ้โห ถ้างั้นเราอย่ารอช้าดีกว่าค่ะเพราะมีหิวมาก
ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่
อืม
The Moon Glass and Social Bar ค่ะเข้าไปเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ เข้าไปไปเลย และตอนนี้นะคะเมย์กับเอมี่ก็เข้ามานะคะอยู่ในร้านแล้วนะนี่ Moon Grass The Social Bar นะคะอยู่เจ้าของร้านด้วย
ใช่ อืม ใช
นะคะ
่
ขอต้อนรับคุณภัทรวิทย์สุขดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยากจะทราบก่อนค่ะว่าที่มาของร้านเนี่ยเป็นมายังไงอะคะ
เปิดมาแล้วประมาณ 2 ปี ตอนแรกไม่ได้ชื่อร้าน Moon Glass แล้วก็ปรับปรุงร้านจนเรามั่นใจแล้วว่าโอเคแล้ว มันโอเคแล้วอะครับเราถึงตอนนี้ถึงเริ่ม ตอนแรกเลยอะครับยังไม่ได้ตั้งชื่อร้านแน่นอน
อืม
แต่ว่าเราไปเอาไอ้ลูกบอลที่เป็นคล้ายๆลูกพระจันทร์อะมาแขวนที่ร้านมาแขวนที่ต้นไม้ที่ร้าน
อือฮึ
แล้ว บวกกับที่ร้านเนี่ยมันเป็นกระจกเยอะ เราก็เลยเอาคำว่า Moon กับ Glass มารวมกัน
อยากให้แนะนำเมนูที่อยู่ข้างหน้าเราหน่อยค่ะ
กุ้งทอดครีมมะนาว เป็นกุ้งเอาไปทำให้เหมือนกับเทมปุระแล้วไปชุบแป้งทอดนะครับ ต่อไปเป็นซุป porcini ครับ เป็นเห็ด porcini เป็นน้ำซุปครีม แล้วก็ใส่เห็ด porcini ต่อไปก็ croque monsieur
ค่ะ
ครับ ก็จะเป็นแซนด์วิชแฮมชีสสไตล์ฝรั่งเศส คือข้างในมี melt cheese และข้างบนก็จะมี melt cheese ด้วย แล้วก็จะมีcrouton ด้วยมีขนมปังทอดกรอบๆอะครับ
อืมนะคะ
ครับ ต่อไปก็คือคุโรบุตะ เป็น pork chop คุโรบุตะเป็นหมูดำอะครับย่างแล้วก็เสิร์ฟกับซอส apple jelly
ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะมา จะมาเวลาอะไรดีเปิดกี่โมงปิดกี่โมงแล้วก็ที่ไหนคะ
ที่นี่เปิด5โมงเย็นนะครับแล้วก็ปิดตีหนึ่ง ครับก็ตั้งแต่แล้วก็ทุกวันอยู่ตรงสุขุมวิท53จากปากซอยสุขุมวิท150เมตรอยู่ซ้ายมือ
ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
อุ้ยได้เวลาชิมอาหารแล้วค่ะพี่เมย์มาเริ่มที่นี่เลยดีกว่าค่ะกุ้งทอดครีมมะนาวคะน้าฝอยค่ะ
ค่ะ อืม เด็ดตรงซอสครีมมะนาว
อืม
คือมัน
หอม
ขึ้นมาเลยอ่ะ ก็จะขูดพวกตรงเนี้ยเปลือกด้วยอะไรด้วยนะคะตรงนี้เนี่ยเข้มข้นมากเลยอร่อย
เปลือกมะนาว ซุปครีมเห็ดปอชินี่นะคะ คือมันเนื้อไม่ว่าเนื้อมันเข้มข้นและได้อ่รรถรสของเห็ดชัดเจน
ใช ใช่ค่ะ grilled ham cheese นะคะแซนด์วิชสไตล์ฝรั่งเศส
อืม
ขนมปังเหมือนเขาอบเนยอบชีสเนาะ มันเต็มที่อ่ะ
creamy มัน creamy มาก
มันหอมมากอ่ะ
pork chop ย่างกับแอปเปิลเจลลี่ ทั้งหวานเปรี้ยว
มันทำให้ ถูก ใช่มันไม่เลี่ยนแต่ว่าไม่หมดแค่นี้นะคะยังมีของหวานอีกนี่ warm ช็อกโกแลตลาวา
โหยพี่เมย์ค่ะมาถึงของหวานที่เราชื่นชอบ
ค่ะ ถูกต้อง
อันนี้นะคะช็อกโกแลตลาวานะคะซึ่งจริงๆแล้วความพิเศษของมันก็คือพอผ่าครึ่งเราปุ๊บมันต้องเป็นช็อกโกแลตไหลออกมาเลยอะค่ะ
อืม โอ้โหนะ เข้ากัน อร่อยมาก โอ้ happy เนาะอะ
happy สุดๆเลยพี่เมย์
ถ้างั้นมาเลือกเมนู happy กันดีกว่า
โอเค
อืม
โอ้ยวันนี้ไม่เหมือนกัน
ของพี่เมย์เลือกซุปครีมเห็ด เพราะว่า
แต่อร่อยจริงๆอันนั้นอะ
แหมมันรู้สึกว่าแบบทานแล้ว healthy
healthy เราได้แบบกลิ่นเห็ดสุดๆเลยส่วนมี่นะคะเป็นคนชอบทานของหวานค่ะวันนี้ขอเลือกเป็น
ค่ะ
warm chocolate lava ละกัน
โอ้โห
มันชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
ค่ะค่ะ
อยู่ซอย53นี่เองนะคะง่ายๆเนาะมาไม่ยากมากค่ะแต่ตอนนี้นะคะเราจะให้คุณผู้ชมไปอยู่กับ
ใช่แล้ว
Energy for Life กันค่ะ
ช่วง Energy for Life พลังงานเพื่อชีวิตสนับสนุนโดยปตท.สผ.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะดิฉันสิรินาถถาวรรัตน์ค่ะ
ผมครูบีแพทริกถาวรรัตน์ครับ วันนี้เราขอพูดถึงพลังงานทดแทน alternative energy ชนิดหนึ่ง ซึ่งหลายๆ คนคงคุ้นหูคุ้นตากันเป็นอย่างดี คือพลังงานแสงอาทิตย์หรือ solar energy
Solar energy can be defined as the conversion of sunlight into usable energy.
ซึ่งแปลว่าพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานที่แปรรูปมาจากแสงอาทิตย์นั่นเองครับ
Solar แปลว่าเกี่ยวกับพระอาทิตย์ ออกเสียงว่า solar solar
พลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานหมุนเวียน renewable energy ซึ่งสามารถนำมาใช้ได้อย่างไม่สิ้นสุด มีลักษณะกระจายไปถึงผู้ใช้โดยตรง ทั้งอย่างสะอาด ปราศจากมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยนะครับ
ตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้นะคะ เทคโนโลยีพลังงานแสงอาทิตย์ได้รับการพัฒนาจนถึงขั้นนำมาใช้งานได้จริงค่ะ ซึ่งแบ่งออกเป็น 2 รูปแบบโดยคำนึงถึงประโยชน์ที่ได้รับดังนี้ค่ะ
รูปแบบที่ 1 คือ เทคโนโลยีการผลิตพลังงานความร้อนจากพลังงานแสงอาทิตย์ เช่นนำไปใช้ในการอบแห้งพืชผลทางการเกษตร หรืออาจนำไปใช้โดยตรงได้เลยครับ
รูปแบบที่ 2 นะคะ คือเทคโนโลยีการผลิตพลังงานไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ ด้วยการใช้แผงโซลาร์เซลล์เป็นสื่อกลางในการแปลงพลังงานจากแสงอาทิตย์ผ่านระบบ จนพลังงานนั้นแปลเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าไว้ใช้ได้ต่อไปค่ะ
นำแผงโซลาร์เซลล์ไปติดตั้งให้กับชาวบ้านในชนบทได้มีโอกาสใช้ไฟฟ้า โดยการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ครับ
ค่ะ และสิ่งที่เราเน้นย้ำอยู่เสมอนะคะ คือเรื่องของการประหยัดพลังงานหลักของเราค่ะ ที่อยากให้เราทุกคนร่วมกันใช้อย่างประหยัดเพื่อโลกใบนี้ของเราค่ะ ร่วมมือร่วมใจประหยัดพลังงานไทยโดย บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน
โอ้โห มาถึงช่วงท้ายรายการของเราอีกแล้วอะไม่อยากจากคุณผู้ชมไปเลยอะ
อุ้ยไม่เป็นไรพี่เมย์เพราะว่าสัปดาห์หน้าเราก็จะเจอกันอีก แต่วันนี้นะคะถึงท้ายรายการแล้วนะคะ เราก็มีคำถามมาถามคุณผู้ชมกันค่ะ
โอเคงั้นถามนะคะว่าจริงหรือไม่คนเราที่อายุเพิ่มมากขึ้นนะคะ ความสูงจะลดลงหรือว่าเตี้ยลงนั่นเองค่ะ
จริงค่ะ เนื่องจากว่าคนเราเนี่ยนะคะ พออายุมากขึ้นแล้วกระดูกของเราก็จะหดตัวลงค่ะ แต่ว่าไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่ามันจะค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไป
เพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมทั้งหลายนะคะควรจะเลือกทานอาหารที่มีโปรตีนแคลเซียมไว้เยอะนะคะ เพื่อลดการหดตัวของกระดูกค่ะ
กลับมาพบกันใหม่กับเรื่องราว happy happy แบบนี้นะคะ ได้ในสัปดาห์หน้าค่ะ ทุกวันเสาร์8นาฬิกาทางททบ 5 ค่ะสำหรับวันนี้เราลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ Happy Morning ค่ะ
เลือกเสื้อผ้าของไอซ์นะคะ เลือกยังไงให้ happy ที่สุดนะคะ ก็ต้องดูว่างานวันนั้นเราไปที่ไหนสถานที่แบบไหนนะคะ แล้วก็ต้องการอะไรในงานนั้น Happy Morning ค่ะ
New York pork bun นะครับ แล้วก็ข้างในเป็นหมูสามชั้น ราดซอสเป็น homemade hoisin sauce นะครับ
อร่อยนะ
นาฬิกาข้อมือหน้าปัดไม้ค่ะ ข้างในจะเป็นไม้ไม้จริงเลยค่ะ
โอเคนะ
สนับสนุนโดยสำนักงานกศน กศน คือการศึกษาตลอดชีวิต การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า
กรมส่งเสริมสหกรณ์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์
เอาใหม่ได้ไหมกิจกรรมดี
หลายครั้งนะคะที่รายการของเรานะคะได้นำเรื่องราวเกี่ยวกับการศึกษานอกโรงเรียนนะคะ ในการจัดตั้งศูนย์การศึกษา
แต่น้องคนนี้เขาทำจมูกมาแบบสูงนิดนึง
เด็ดตรง
พูดไม่ได้
ใช่เด็ดตรงซอสครีมนะ ว้าว